สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมพาเพื่อนๆมาดูเจ้าคันนี้ครับ Isuzu Dmax 2020 นะครับจาก S Sporty นะครับแต่วันนี้ครับผมไม่ได้พามาดูเฉพาะ part ภายนอกของเขานะวันนี้เนี่ยผมจะพามาดูเครื่องเสียงของเขานะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับคันนี้นะครับสวยทั้งภายนอกนะครับแล้วก็มีดีทั้งเครื่องเสียงด้วยนะครับคันนี้เนี่ยติดตั้งเครื่องเสียงจากที่นี่เลย Rocket Sound นะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับ Rocket Sound นะครับเป็นศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงที่ใหญ่มากๆงานติดตั้งเนี่ยค่อนข้างที่ได้รับมาตรฐานแบบว่าสุดยอดมากๆสำหรับประเทศไทยตอนนี้เลยก็ว่าได้แล้วคันนี้นะครับชุดเครื่องเสียงของเขาเนี่ยแค่ 39,900 บาทมีทั้ง Head Unit ที่เป็นของ Pioneer นะครับมีลำโพงคู่หน้าคู่หลังนะครับมี Power Amp แล้วก็มี Sub Box นะครับราคาถูกมากนะครับแล้ววันนี้ครับเราจะไปคุยกับน้องแนตตี้ครับเป็นทายาทของ Rocket Sound ครับเขาจะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับรถคันนี้ครับแล้วก็จะพาเราทัวร์ชมรถหลายๆคันที่อยู่ในนี้ด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจริงๆผมต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยผมเอาตัววีโก้ของผมนะครับมาเปลี่ยน front นะครับเป็นตัวของ Pioneer นะครับ9350 นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นแบบ Hi-Res นะครับแล้วก็ที่ผมเอามาเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ที่นี่เขามีโปรด้วยถ้าเปลี่ยนวันนี้นะครับรุ่นที่ผมเปลี่ยนนะคือได้ของแถมด้วยนะครับอันนี้เนี่ยจะมีเป็นกรองอากาศของมี่นะครับแล้วก็จะมีบัตรกำนัลนะครับอีก 1,500 บาทนะครับแล้วราคาเนี่ยก็เป็นราคาพิเศษด้วยเดี๋ยวยังไงเนี่ยรายละเอียดเราจะไปคุยกับน้องนัตตี้เนาะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาน้องนัตตี้กันก่อนดีกว่านะครับเพื่อให้น้องนัตตี้เนี่ยอธิบายข้อมูลรายละเอียดกันโอเคไปครับตอนนี้เราอยู่กับน้องนัตตี้แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะนัตตี้นะคะ ก็ตอนนี้ตี้ดูในเรื่องของการตลาดของที่ Rocket Sound อยู่ค่ะ
นะครับก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่ามีโปรโมชั่นนะครับชุดนี้คือชุดที่ผมติดไปในรถผมเองนะครับก็จะเป็นจอตัว
อ่า
9350 BT
ค่ะ
นะครับมี2แบบ
ใช่ใช่ใช่ต้องขอเกริ่นก่อนนิดนึงค่ะว่าก็ตอนนี้ช่วงนี้นะคะ
ใช่ไหม ครับ
ปลายปีตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายนถึง 30 ธันวาคมเลยนะคะก็
ครับ
ที่นี่ที่เรา Rocket Sound ก็ร่วมกับ Pioneer นะคะ จัดงาน
ฮะ
Expo ลดหนักจัดหนักแจกหนักมาก ๆ เลยสำหรับทุกๆ คนเลยที่ชอบในเรื่องของความบันเทิงในรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอเองก็ตาม หรือว่า
ครับ
ในเรื่องของระบบเสียงวิทยุลำโพงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มีครบ
ก็ใช่มีครบมากแล้วก็โปรโมชั่นอ่ะจัดเต็มมากเลยนอกจากราคาสินค้าจะแบบพิเศษมากๆแล้วนะคะ
ครับ
ยังมีของแถมให้ไปอีกทั้งแบบพวกแบบ cash card voucher card แล้วก็ของแถมจากเสี่ยวมี่แบบจัดเต็มมากปลายปีนี้ใครชอบเนี่ยต้องรีบเข้ามาจัดเลยค่ะ
ครับ นี่แหละที่ทำให้ผมต้องมาวันนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาเปลี่ยนจอตัวนี้
ตัวเครื่องที่พี่เอ็มติดไปวันนี้นะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปของ Pioneer ประจำปีนี้เลย เป็นรุ่น ZF9350BT ตัวนี้นี่ตัวนี้เนี่ยราคาลดลงมาแล้วนะคะ
ฮะ
เป็นราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 31,500 บาทรวมติดตั้งแล้ว แล้วก็อย่างที่พี่เอ็มบอกว่าสามารถผ่อน 0%ได้นานถึง 10 เดือนเลยนะคะ แล้วก็ยังได้เซ็นทรัล gift card ไป 1,500 บาทไม่เท่านั้น
ครับ
ตอนนี้แบบ in trend มากๆเพราะปลายปีฝุ่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เอารับไปเลยค่ะ
ฮะ
เครื่องฟอกอากาศใช้ในรถยนต์ของ Xiaomi PM 2.5 อะไรเนี่ยหมดห่วงหายห่วงได้เลย
อันนี้คือตัวใหญ่ด้วยปกติเราจะเห็นเป็นแบบเป็นแก้วน้ำเล็กๆซึ่งบางทีเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้กรองได้เยอะแยะมากมายแต่อันนี้พลังกรองเนี่ยโหอลังการแน่นอน
เออใช่ ใช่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  ค่ะ ใช่ตัวนี้แบบเต็มที่หายห่วงเลย
นะครับ หลายคนถามผมว่าทำไมเราถึงเล่นเป็นตัวนี้เพราะตัวนี้หนึ่งเลยคือเป็น
ค่ะ
Hi-Res
ใช่
Hi-Res นี่คุณภาพคือ ดีมาก
ใช่ จุดเด่นเลยก็คือหน้าจอเขาเป็นหน้าจอใหญ่สำหรับทั้ง
ครับ
2 รุ่นเลยออกเป็นซีรีส์เดียวกันรุ่น ZF9350BT กับ ZS นะคะ ตัว ZS เนี่ยจะเป็นหน้าจอที่เหมือน
ครับ
pop up ออกมา แล้วก็เราสามารถปรับมุมองศาของตัวหน้าจอได้
อืม ครับ
รุ่นที่ออกมาที่คล้ายคลึงกันเลยก็คือ 9350BT แต่เป็น ZS ตัวนี้ถูกผลิตมาสำหรับรถเช่น Fortuner Toyota Vellfire Toyota Alphard โดยเฉพาะนะคะ เมื่อติดตั้งไปแล้วเนี่ยมันก็จะดูเรียบเนียนสวยงามก็คือฟิตกับตัวรถเดิมเลย แต่ว่ารถอื่นๆ
ครับ
ถ้าต้องการติดรุ่นเดียวกัน ต้องการหน้าจอ 9 นิ้วแนะนำรุ่นนี้สามารถติดตั้งได้ด้วยเช่นกันค่ะ
นะครับ
ก็สเปคหลักๆเนี่ยก็คือเขาจะสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ทั้งค่าย iPhone แล้วก็ Android ค่าย
อืม
iPhone ก็จะผ่าน Apple CarPlay นะคะแล้วก็ส่วน
ครับ
Android เนี่ยก็จะผ่าน Android Auto
อืม
ใครที่ต้องการใช้งานเว็บเบราว์เซอร์ก็ตัวนี้เนี่ยทำงานเหมือนเป็นสมาร์ททีวีในรถยนต์เลยค่ะ ก็คือเราเนี่ยสามารถแบบ
อ๋อ
search เว็บเบราว์เซอร์ตั้งค่า favorite แล้วก็เข้าไปใช้งานเบราว์เซอร์นั้นๆ ได้ง่าย ๆด้วย แล้วก็อย่างที่เบียมบอกว่า
ครับ
2 รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหญ่
อ่า
หน้าจอ 9 นิ้ว
ครับ
หากต้องการรุ่นที่ฟังก์ชันครบแบบนี้ แต่ว่าราคาย่อมลงมาไปดูตอนหลังกัน
อ่า นี่ตัวนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนถามผมวันที่ผมโพสต์ลงไปว่าราคาเท่าไหร่พอเราบอกว่า 30,000 กว่าบางคนก็ช็อกไปแต่ทีนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยคือเราฟังแบบบ้าไปแล้ว
อ่าอ่า
แล้วเราก็เอาไปแข่งด้วยรถเราใช้แข่งด้วยทีนี้ถ้าสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะฟังแบบที่เป็น
อ่า ค่ะ
Hi-Res คุณภาพเสียงแบบดีๆเลยก็จะมีตัวนี้ที่เป็นราคา
ค่ะ อืม
drop ลงมาแล้วเยอะด้วยครึ่งนึง
ใช่ ใช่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 
นะครับ
ตัวนี้เนี่ยเหมาะมาก ๆ เลยก็คือจริง ๆ ฟังก์ชันการใช้งาน Everything Jingle Bell ทุกอย่างเนี่ยเหมือน 2 ตัวแรกเลยเหมือนรุ่นท็อปเลย แต่ว่าหน้าจอเขาจะมีขนาดเล็กลงมาเหลือ 6.8 นิ้ว
ครับ
บอกเลยว่าสำหรับใครที่ขับรถอย่างพวกรถ city car อย่างเงี้ยค่ะรถที่มีขนาดเล็กหน่อย
ฮะ
ติดหน้าจอใหญ่ไปก็อาจจะใหญ่ไปนิดนึงสำหรับขนาดรถก็รุ่นนี้เหมาะเลย
ใหญ่เกินครับ
แล้วก็ราคาย่อมเยามาก ๆ คือตัวนี้เนี่ยผ่อน 0%ได้นานถึง 6 เดือน ได้บัตรเติมน้ำมันปีก1,200 บาท แล้วก็ได้ตัวปั๊มลมอัตโนมัติของเสี่ยวมี่ด้วยค่ะตัวนี้ นี่ตัวนี้เนี่ยปั๊มได้ทั้งแบบลมรถยนต์ ลมจักรยาน ลมรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยใช้ได้หมดเลยเป่าลมแบบ
โหตัวนิดเดียวแต่มันโอเคมากเลยนะ
ใช่ตัวเครื่องเนี่ยข้างหน้ายังเป็นหน้าจอสกรีนแบบเป็น
ดิจิตอลใช่ไหมครับ
ดิจิตอลด้วยใช่ค่ะ
โหเนี่ยก็บอกแล้วว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุ้มมากปกติตัวนี้เนี่ยก็แต่ 20,000 แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าได้ gift voucher ด้วยแล้วแถมได้ตัวปั๊มลมตัวนี้ด้วยนะครับโหแล้วนัตตี้ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงที่แรกผมไม่คิดว่ารายละเอียดข้อมูลจะแน่นขนาดนี้ตัวผมเองนะเล่นเครื่องเสียงมาเอาจริงนะยังไม่แน่นเรื่องเครื่องเสียงขนาดนัตตี้เลย
อืม ใช่ <laughs> ค่ะ
นะครับแต่จริงๆก็มีโปรโมชั่นหลายชุดมากนะครับ
ใช่ก็จริงๆ ถ้าแบบใครต้องการแค่แบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้งสองค่ายเลยนะคะ ได้ทั้งค่าย
ฮะ
iPhone แล้วก็ค่าย Android ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ทั้งสองค่าย แต่ว่าต้องใช้สายในการเชื่อมต่อก็จะเป็นรุ่นนี้เลย DMH-Z5350BT ค่ะ
อ๋อ ครับ นี่เลยอ๋อนี่คือจะเป็นอีกตัวหนึ่งตัวนี้ถ้าผมจะไม่ผิดผมแอบเห็นอยู่ว่าอยู่ในคัน
ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ใช่
Dmax ที่ผมเปิดหัวไปเมื่อกี้
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นราคาเริ่มต้นเลยสำหรับ
อันนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
รวมติดตั้งแล้วนะคะ 41,900 บาท
โอ้โห
ก็ถือว่าแบบฟังก์ชันครบบลูทูธอะไรทุกอย่างมีแล้วก็ในราคาเท่านี้เชื่อมต่อได้ทั้งโทรศัพท์ได้ทั้งสองค่ายก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเริ่มต้นที่น่าสนใจมากๆค่ะ
ครับ แล้วก็ไม่ใช่รุ่นเล็กนะ5350เนี่ยคือเป็นรุ่นกลางๆแล้วแหละน่าใช้มากๆนะครับที่นี่เนี่ยมีที่ไว้สำหรับลองฟังด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ
ครับ
มาที่ Rocket Sound เนี่ยด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยเราก็จะมีที่ที่สำหรับแบบโชว์สินค้าต่างๆ
ครับ
คุณลูกค้าก็สามารถดูได้ตามสบายเลยนะคะแล้วก็
เยอะมาก ครับ
หากใครต้องการลองฟัง เราก็ได้ทำ
ครับ
Rocket Demo Car เอาไว้นะคะสำหรับลูกค้าเนี่ยมานั่งฟังเหมือนเราอยู่บนรถ <laughs>
เพราะนี้พวกตำแหน่งอะไรต่างๆก็คือใกล้เคียงเลย
จำลองมาเลย ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าแบบต้องการเป็นเซตใหญ่เนี่ยที่นี่ที่เรา
ครับ
Rocket Sound เราจะมีห้องลองเสียงมีทั้งหมด
ครับ
2 ห้องด้วยกัน ห้องแรกเลย ก็จะมีแบบลำโพง แอมวิทยุที่เราสามารถเลือก
ครับ
mix and match ในการฟัง คุณลูกค้าจะได้แบบเฮ้ยชุดนี้เนี่ยเวลาถ้าสมมติเราติดครบชุดไปแล้ว เสียงที่ออกมาจะเป็นยังไงก็จำลองได้ก่อนการตัดสินใจจริงค่ะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็ส่วนห้องที่2เนี่ยจะเป็นแบบห้องที่มีสินค้า high-end ขึ้นมาหน่อยนะคะ
โอเคทางนั้นเดี๋ยวเราไปดูรถยนต์กันดีกว่า
ได้เลยค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราดูคันนี้ดีกว่าเพราะเมื่อกี้เนี่ยเราเปิดไว้กับคันนี้แต่จริงๆแล้วมีอีกหลายคันเดี๋ยวเราจะพาไปดู
ค่ะ โอเค
คันนี้เนี่ย เป็นชุดที่แบบว่าราคาเซอร์ไพรส์มากๆกับราคา 39,900
ค่ะบางคนเนี่ยชอบรถกระบะแต่ว่ามีคำถามว่าแบบเฮ้ยรถกระบะจริงๆเนี่ยพื้นที่รถเดิมมันน้อยอยู่แล้วเราจะติดตั้งอะไรลงไปได้ไหมที่แบบทำให้เสียงดีขึ้นทรงพลังมากขึ้นฟังสนุกมากขึ้นทางนี้ทางนั้นพื้นที่ใช้สอยทุกๆอย่างเนี่ยต้องสามารถใช้ได้คงเทอมเพราะมันก็ไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วนะคันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง
ครับ ใช่ ครับ ใช่
system ที่ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยค่ะคือเราจะเน้นติดตั้งในช่องเดิมๆของรถเลย
ครับ ฮะ
ตัว front เนี่ยเราจะใช้เป็น front ของ Pioneer นะคะ
อันนี้เป็นตัว
5350
ก็คือเป็นตัวตะกี้ที่บอกว่า
ใช่
11,900 แล้วคิดดูดิทุกอย่างที่รวมเนี่ยก็คือมีลำโพงคู่หน้า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับมีลำโพงคู่หลัง
ค่ะ
มีแอม1ตัว
ใช่
แล้วก็ bass box 1ตัวอันนี้คือ
ใช่
39,900
ใช่ค่ะก็ต้องบอกว่าชุดนี้เป็นแบบชุด bi-amp ที่จัดเต็มเลยนะคะใช้แอมของ Prism นะคะเป็นแอมขับลำโพงแยกชิ้นคู่หน้าคู่หลังตัวหนึ่งเป็นของ
ครับ
Prism รุ่น SQ4
ครับ
ตัวนี้ขับลำโพงแยกชิ้นคู่หน้าของ Prism รุ่น SQ655 ตัวเสียงกลางเนี่ยติดตั้งนี้เลยช่องเดิมของบานประตู
เหมือนเดิมเป๊ะ
ใช่แล้วก็เสียงแหลมติดตั้งบริเวณหูช้าง
ครับ หูช้างนี่คือหล่อขึ้นมาใหม่
ใช่ค่ะ ตัวนี้เราทำขึ้นมาใหม่เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็บริเวณขอบตัว tweeter เองเนี่ยเราก็จะเพิ่มความสวยงามนะคะโดยการใช้ไฟ LED
39,900เนี่ยรวมค่าติดตั้งด้วย
รวมใช่ค่ะ รวมแล้ว
ทำแบบนี้ให้ด้วยมีไฟอย่างนี้ด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
สวยมากแล้วถูกมาก
ใช่นี่มาดูคู่หลัง คู่หลังก็เหมือนกันเลยค่ะคอนเซปต์ในการติดตั้งก็เสียงกลางติดตั้งบริเวณบานประตู แล้วก็เสียงแหลมก็ติดตั้งที่บริเวณบานประตูด้านบนค่ะตรงนี้เราก็เจาะสำหรับติดตั้งตัว
ครับ
tweeter แล้วก็เลือกตำแหน่งในการติดตั้งเพื่อให้ tweeter เนี่ยสามารถถ่ายทอดเสียงออกมาได้อย่างดีที่สุดด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ตกแต่งด้วยไฟ LED เช่นเดียวกัน
ครับนี่เลยก็ทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งเดิมรถไม่ต้องตัดไม่ต้องเจาะ
ใช่ ใช่ค่ะแอมเราก็จะติดตั้งซ่อนไว้ที่บริเวณใต้เบาะมาดูตรงนี้กัน
นะครับ ซับวูเฟอร์
ซับวูเฟอร์ค่ะหรือว่า
นะครับ
bass box นี่เป็น
อ๋อ
sub 6 นิ้วคู่ติดตั้งไว้ที่บริเวณด้านหลังของเบาะผู้นั่งทางด้านหลังนะคะ
ครับ
แล้วก็signature ของทางเรา Rocket Sound เลยคือทุกๆตำแหน่งที่มีการติดตั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบบริเวณสายอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นโซนที่มองเห็นหรือไม่เห็นเนี่ยเราก็จะ ทำติดตั้งให้ดูเรียบร้อยสวยงามเก็บงานในทุกๆจุดค่ะ
ครับแต่คันนี้อย่างที่บอกเจ้าของรถคันนี้เนี่ยหลายๆคนคงเคยเห็นจากเพจผมไปแล้วเฮียแกแบบว่าสายตืดเฮียก็เลยใส่ sub 2ชุดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือเป็น4ดอก
ใช่ใช่ค่ะ
คันนี้คือแบบว่าเห็นอุปกรณ์ดูเหมือนไม่เยอะ
ค่ะ
แต่เสียงนี่คือแบบว่าโอ้โหอลังการงานสร้างมาก
ค่ะก็ต้องบอกว่าแบบ6นิ้วคู่เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือเป็น
นะครับ
sub ที่มีขนาดเล็กติดตั้งได้ง่ายนะคะแล้วก็ตัวเบสเนี่ยจะมีเสียงที่กระชับแล้วก็ฟังสนุกค่ะ
นะครับเดี๋ยวขอลองเปิดฟังแล้วฟังข้างนอกดีกว่าคันนี้
ได้เลยได้เลย
นี่นะครับนี่เป็นไงขนาดฟังอยู่ด้านนอกนะคือเสียงแบบโหมันตืดมาเล้าใจมากเลยอ่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแค่ bass box อย่างเดียว
ใช่ใช่ค่ะ
เราไม่อยากจะเชื่อเลยว่า bass box ที่แบบว่าไม่ได้ตีตู้ไม่ได้มี sub เนี่ย
ค่ะ
เสียงมันได้ขนาดนี้เลย
ค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือ bass box เนี่ยมันเป็น sub ที่มี amp ขยายในตัว
ครับ
ก็เหมาะมากๆเลยคือลูกค้าหลังๆจะชอบมากเพราะมันติดตั้งง่ายติดตั้งได้กับรถทุกประเภทแล้วก็เสียงเบสเนี่ย
ใช่ ครับ
สนุกฟังสนุกแล้วก็กระชับค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยก็คือเบาะพิงหลังเนี่ย ปรับได้ปกติ
ใช่นั่งได้ปกติ
ไม่ได้แบบว่าต้องดันออกมาข้างหน้า
ไม่เลยค่ะ
นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยว
เป็นระดับเดิมเลย
ไปดูคันอื่นต่อนะครับ โอเคแล้วฝั่งนี้จริงๆก็จะมีเป็นที่ให้ลองฟังเหมือนกัน
ใช่ก็ตอนนี้ที่เรา Rocket Sound เราก็จัดงานร่วมกับ Pioneer นะคะสำหรับคุณลูกค้ามาเนี่ยต้องการใช้งานตัว
ครับ
front ทดลองการใช้งานต่างๆก็สามารถมาทดลองกันได้ง่ายๆบริเวณนี้เลยก็เปรียบเทียบได้เลยว่าเฮ้ยชอบฟังก์ชันการใช้งานของ front ตัวไหนมากกว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับตอนนี้ตัวไหนขายดีที่สุดในอันนี้ครับ
ทั้งหมดใช่ไหมคะจะเป็นตัว 63 คือมันเป็นตัวรุ่นรองมาจากตัว 93 ราคาย่อมเยาวลงมาเยอะเลยนะคะแต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างเนี่ยยังครบครันก็คือยังเข้าเว็บเบราว์เซอร์ได้เชื่อมต่อ
ครับ
Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะคะ
อ๋อ ก็คือ 63 ตัว
ใช่
16,900
ใช่ใช่ใช่ค่ะตัวนี้
แล้วก็มี gift voucher
1,200 บาทค่ะแล้วก็มีตัวปั๊มลมอัตโนมัติ
โอเค อ๋อ ก็คือตัวนั้นนะครับซึ่งอย่างที่บอกแหละเป็น Hi-Res ด้วยแหละอันนั้นก็เฟี้ยวอยู่แล้วแล้วก็เป็นตัวขายดีด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ใช่
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวมาดูคันนี้โอ้ยคันนี้นี่อลังการงานสร้างเป็นยาริสนะครับ
ใช่ คันนี้ ใช่คันนี้ก็จะแบบคอนเซปต์ก็คือแบบเป็นดีเจ car concept ค่ะก็แบบขับไปไหนเปิดรถก็เราสามารถแบบจัดปาร์ตี้ได้เลยมีดีเจมา scratch แผ่นอะไรได้เลยก็
อ๋อ ครับ
เต็มจัดเต็มเลยในเรื่องของระบบภาพแล้วก็ระบบเสียงค่ะ
อันนี้คือเป็นรถโชว์ของทางร้าน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับดูงานติดตั้งที่แผงประตูครับโหอลังการสีสันนี่คือเราจะพยายามให้มันเข้ากันทั้งคันเป็นธีมเดียวกัน
ใช่คอนเซปต์ของทางเราเลยนะคะก็
ครับ
ทุกๆตำแหน่งที่ติดตั้งเนี่ยมันจะต้องดูล้อกันไปตั้งแต่ภายในแล้วก็ภายนอกแล้วก็ล้อกันไปทั้งคันนะคะ
ครับ โหดูตำแหน่งการวาง sub
<laughs>
เราเพิ่งจะเห็น อลังการงานสร้างอันนี้เป็น sub กี่นิ้วครับ
จะเป็น sub ที่มีขนาด 12 นิ้ว แล้วก็เราตีตู้ sub เป็นตู้ port เป็นตู้เปิดด้วยนะคะตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น
ครับ
port ให้ sub เนี่ยสามารถถ่ายทอดเสียงออกมาได้อย่างทรงพลังมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตู้แบบนี้เนี่ยจริงๆเป็นตู้ที่ผมชอบมากเลยเพราะว่าในรถผมก็ใช้เป็นตู้เปิดเหมือนกันแล้วผมก็ใช้
ตู้เปิด นะค่ะ
sub 12 นิ้วเหมือนกันจริงๆต้องบอกเลยว่า sub 12 นิ้วเนี่ยเป็น sub ที่ให้ความถี่ได้ค่อนข้างดีมาก
ได้ลึกใช่ลงได้ลึก
ลงลึกมากๆนะครับแล้วก็อันนี้ก็
ค่ะ
front ก็เป็น front Pioneer เหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับอันนี้เป็น front รุ่นไหน
สำหรับรุ่นนี้เป็น 9250 ค่ะ
9250
250 ก็จะเป็นรุ่นท็อปของปีที่แล้ว
นะครับ
ฟังก์ชันการใช้งานครบครันเลยสำหรับใครยังต้องการใช้งาน CD อยู่ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้ค่ะ ก็เชื่อมต่อได้ทั้ง
คือรุ่นนี้ใช้ CD ได้
ใช้ CD ได้แล้วก็
ครับ
Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ค่ะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อแบบ Wireless ได้ด้วยก็คือ
ครับ
ไม่ต้องใช้สายได้ แล้วก็สำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์ค่าย Android นะคะ ยังสามารถมีเรื่องภาพได้ด้วย ก็คือ
ครับ
นำภาพจากสมาร์ทโฟนเนี่ยไปสะท้อนไว้บนหน้าจอรุ่นนี้ แล้วก็สั่งงานจากหน้าจอรุ่นนี้ได้เลย
อ๋อ ดีอ่ะดีอ่ะรุ่นนี้ขนาดเป็นรุ่นท็อปของปีที่แล้ว
<laughs> ค่ะ
ฟังก์ชันก็ยังสามารถตอบโจทย์ได้เหมือนกับปีนี้เลย
ใช่ ตัวนี้ก็ยังขายดีอยู่นะคะ
นะครับ
เพราะแบบคุณลูกค้าบางท่านยังชอบใช้ CD อยู่อะไรเงี้ย
ครับ
ก็รุ่นนี้ก็แนะนำ
นะครับแต่ต่างแบบเนี้ยผมเชื่อว่าคงมีน้อยคน
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับแต่ก็มีอีกหนึ่งคันที่แบบว่าใช้ฟังได้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเป็น
ใช่ใช่ใช่ อ่า
high-end ด้วยนะครับนั่นก็คือคันนี้ผมเชื่อว่าสำหรับสาย
ค่ะ อ่ะ
Civic ถ้าเห็นเครื่องเสียงในคันนี้เนี่ยจะต้องแบบรู้สึกว่ามัน
<laughs>
proud มาก
อืม
สำหรับชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่โชว์ได้
ค่ะใช่
แล้วฟังได้เดี๋ยวเราจะพาไปดูในรถอีกทีหนึ่งคือในรถสำหรับคันนี้เนี่ยคือสวยงามเลย
ค่ะ อืม
นะครับชุดนี้ ค่าตัวอยู่ประมาณเท่าไหร่
<laughs> ชุดนี้นะคะ ทั้งชุดทั้งเซตรวมค่าติดตั้งรวมสินค้าทุกอย่าง แล้วก็งาน sound concept ด้านหลังด้วยนะคะอยู่ที่
ครับ
350,000 บาทค่ะ
350,000 บาทแต่อย่างที่บอกว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ไว้สำหรับโชว์ด้วยเพราะดูด้านหลังเนี่ยโอ้โหคือแบบแน่นๆโชว์ยิงไกลฟังด้านหลังนี่ฟังเพราะด้วย
ใช่ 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 คือคันนี้แบบเต็มจริง ๆ เลย ก็คือในเรื่องของระบบเสียงเนี่ยฟังได้ไพเราะภายในรถ
ครับ
ขับรถไปไหนต้องการจัดปาร์ตี้ข้างนอกก็คือสามารถเปิดรถ
ครับ
แล้วก็ฟังนอกรถได้ด้วยนะคะ
ครับ
ด้านหลังเนี่ยยังเห็นว่าตำแหน่งที่เราติดตั้งตัวลำโพงด้านบนเนี่ยเปิดขึ้นมาเนี่ยตัวลำโพงก็จะอยู่ในระดับหูผู้ฟังเปิดขึ้นมา
ยิงพอดีเลย
ใช่อย่างนี้
ครับ โหสวยงามมากอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในอ่ะมีความล้ำมากๆอยู่แล้วของเขายังเป็นลักษณะของการที่ใช้ฟังปกติ
<laughs> ค่ะ ใช่
ถ้าอย่างนี้สำหรับใครที่แบบว่าอยากที่จะติดตั้งแบบนี้แล้วก็เอาชุดข้างหลังออกแต่ก็ยังมี sound ที่แบบเป็น
อืม ค่ะ
sound ลำโพงเหมือนเดิมแต่ชุดด้านในเนี่ยเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังจะลดราคาลงไปได้อีกใช่ไหม
สำหรับใครที่ต้องการฟังภายในรถนะคะก็ไม่ได้เน้นฟังภายนอกรถก็ตัดในส่วนของลำโพงด้านบนออกนะคะ
ครับ
ก็งบประมาณอยู่ที่
ฮะ
300,000 บาท
300,000 บาท
งาน sound concept งานติดตั้งงานดีไซน์ยังคงอยู่ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าจริงๆ 300,000 บาทอะแค่ได้เห็นชุดลำโพงคู่หน้านะครับ มันก็จะรู้สึกว่าอลังการแล้วลำโพงคู่หน้าเนี่ยเป็นของ Micro Precision
ใช่ เป็นลำโพงแยกชิ้น 3 ทางค่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นลำโพงซีรีส์ 5 นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมเลย
ครับ
ตัวเสียงกลางเนี่ยเราก็ติดตั้งในบริเวณตำแหน่งบานประตูนะคะ แล้วก็ติดตั้งเป็นแบบเปิดหน้าลำโพงด้วย
ฮะ
ตัวตะแกรงที่เราเลือกใช้มาปิดเนี่ยเราก็จะเป็นตะแกรงลูกรังผึ้งที่มีขนาดกว้าง
ครับ
เวลาลำโพงถ่ายทอดเสียงออกมานะคะ ก็จะไร้การบดบังด้วยนะคะ มีการตกแต่งด้วยอลูมิเนียมรอบๆ แล้วก็ไฟ LED สีแดง
คู่หลังก็เป็น Micro Precision
แยกชิ้น 2 ทางใช่
สองทาง
ค่ะ
นะครับแล้วตัวจออันนี้เป็นจอตัวท็อปเลย
ค่ะ รุ่นเดียวกับของพี่เอ็มเลย
ใช่ไหม
ใช่ ก็คือเป็นตัว ZF9350BT
ครับ
ตัวนี้ต้องบอกว่าหน้าจอเดิมเนี่ยถอดออกไม่ได้ เราก็เลย
ครับ
เอานำหน้าจอเดิมของรถเนี่ยมาติดตั้งที่บริเวณตำแหน่งของช่องเก็บของแทนนะคะแล้วก็ติดตั้งตัว
ครับ
ZF ไว้ที่บริเวณนี้แทน
แล้วผมชอบตัวจอนี่มากเลยพอใส่เสร็จปุ๊บดู
ค่ะ
high-end ขึ้นมา แล้วมันเป็นเนื้อเดียวกับตัวรถเลย
ใช่ใช่ค่ะตัวนี้ติดตั้งได้กับรถทุกประเภทด้วยค่ะแล้วก็ตัวมุมองศาของตัวหน้าจอก็ยังปรับได้ให้เข้ากับการใช้งานของรถแต่ละรุ่นที่แบบว่าองศาอาจจะไม่เท่ากันอะไรเงี้ยพิเศษนิดนึงพี่เอ็มเมื่อกี้ป้าเพิ่งกระซิบมาสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจรุ่น
เออ ครับ ครับ อืม ครับผม อ่า
ZF กับ ZS 93/0 BT นะคะ
ครับ
ถึงวันที่ 10 ธันวาคมเนี่ยเรามีของแถมพิเศษเพิ่มไปอีก
ฮะอันนี้เป็นอะไร
นี่เป็นเจ้าตัวนี้เลย
เป็นอะไรครับเนี่ยตัวนี้
<laughs> เป็นไฟ LED ที่ติดตั้งในรถยนต์ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไฟ
อ๋อ
LED ตัวนี้เนี่ยคือสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เราก็สามารถเลือกสีไฟ
ครับ
เลือกให้มันแบบปรับกระพริบกระพริบอัตโนมัติอะไรได้ด้วยนะคะ
อ๋อคือเป็นไฟสองเท้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไฟที่ติดตั้งบริเวณใต้คอนโซลส่องลงมาค่ะ
อ๋อ ครับ อ่า
ก็วันไหนขับรถไปไหนต้องการเปลี่ยนบรรยากาศเราก็สามารถเปลี่ยนสีไฟได้อย่างนี้
ครับ
นี่ให้ดู
เปลี่ยนจากตัวสมาร์ทโฟน
ใช่ค่ะสามารถเปลี่ยนจากตัวสมาร์ทโฟนได้เลย
นะครับ
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
โอเค
Bolite มาง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนได้
ครับ อันนี้จะแถมตอนที่ติดตั้งไปเลย
เริ่มความเร็ว ใช่ใช่
โอ้โหตอนนี้ของแถมมีอะไรบ้างเนี่ยมีเครื่องฟอกอากาศ
มีเครื่องฟอกอากาศ มีบัตร voucher จากเซ็นทรัลมูลค่า 1,500 บาท
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็สามารถผ่อน 0%ได้นานถึง 10 เดือนด้วยนะคะแล้วก็ได้เจ้าตัวนี้ไปด้วย
โอ้ ครับ ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้มูลค่าอยู่ประมาณเกือบๆ 4,000 บาทค่ะ
เกือบ 4,000 ตอนนี้เนี่ยของแถมทั้งหมดเกือบหมื่นแล้วนะ
ใช่ <laughs>
แล้วราคา 31,900 บาท
ใช่ค่ะ
โอ้โหตอนนี้เกือบจะเหลือ 20,000 แล้วนะสำหรับใครที่มาช่วงนี้
<laughs> ใช่
นะครับอันนี้
พิเศษมากจัดหนักจริง
แจกเท่าไหร่แจกเยอะขนาดไหน
ตัวนี้นะคะก็แจกถึงวันที่10 ธันวาคมสำหรับ 30 ท่านแรก
โอ้โหยาวเลย นะครับโอ้โหมาตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ
<laughs> ค่ะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปดีกว่า
ค่ะ
ครับแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับเรามาดูรถเก๋งเป็นอีกหนึ่งคันนะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับคันนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่โปรถูกมากๆคันนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
ใช่ <laughs> ทั้งชุดเนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 33,000 บาทตอนนี้โปรโมชั่นเหลือเพียง
ครับ
26,000 บาท
โอ้โห 26,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
ครบหมดทุกอย่างไหมมีจอมีลำโพง
คันนี้เนี่ย front เป็นของ Pioneer รุ่น 215 นะคะเป็นรุ่นเริ่มต้นเลย
ครับ
ก็ยังสามารถใช้ CD ได้ ในส่วนของระบบเสียงเนี่ยลำโพงคู่หน้าใช้เป็นของ Prism รุ่น CS168
ครับ
คู่หลังเป็นของ Prism รุ่น CS162 คู่หน้าแยกชิ้น
อ๋อ
2 ทาง คู่หลังรวมชิ้น
ครับ
ก็เสียงกลางติดตั้งในบริเวณบานประตูเลยนะคะ คู่หน้าแล้วก็เสียงแหลมจะติดตั้งบริเวณเสา A ค่ะ ส่วนคู่หลังก็ติดตั้งในช่องเดิมของบานประตูเพิ่มเติมสำหรับในส่วนของซับวูเฟอร์
อ๋อ ครับ อ่า อันนี้ไหม
นี่ไฮไลท์ด้วยใช่ค่ะ
ปึ๊บ
นี่เราติดตั้งเป็น sub ในยางอะไหล่ค่ะ
ครับ
ก็คือรุ่นนี้เนี่ยติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นเลยที่มียางอะไหล่ติดตั้งบริเวณทางด้านหลังนะคะก็คือวางไว้เพียงด้านบน
ครับ
หากขับรถไปไหนเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดเหตุการณ์ที่ต้องใช้ยางอะไหล่จริงๆก็สามารถถอดซับแล้วก็ใช้งานยางอะไหล่ได้เหมือนเดิมไม่กินพื้นที่เลยใช่ค่ะแล้วก็ซับเนี่ยเป็นซับที่มีแอมป์ขยายในตัวด้วยนะคะ
ยังใช้ได้ปกติ นะครับ จริงๆอันนี้ก็เหมือนซับบล็อกรูปแบบหนึ่ง
ใช่ใช่
อ๋อจริงๆคันนี้เนี่ยก็ได้อุปกรณ์พอๆกับคันนู้นเลยนะ
มี front ลำโพงคู่หน้าคู่หลัง
ซึ่ง
แล้วก็มีซับในยางอะไหล่
ใช่โอ้โหงี้เสียงก็คงไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วราคา 26,000 บาท
ใช่ค่ะ 26,000 บาท
โอ้โหถูกมาก
รวมติดตั้งแล้ว
รวมติดตั้งแล้วด้วยคืออย่างเสา
ใช่
A ที่เราเห็นว่าปั้นขึ้นมาแบบนั้นน่ะก็คือมีมาให้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห สุดยอดนะครับ
นิดนึงพิเศษไปอีกพี่
มีอีกเหรอ
ใช่อีกต่อหนึ่งสำหรับปลายปีนี้แถมแผ่น
ฮะ
damp 4แผ่นที่
ครับ
ติดตั้งบริเวณบานประตูทั้ง4บานแถมไปให้เลยฟรีๆค่ะสำหรับเซตนี้
โอ้โห ปกติค่าแผ่น damp เนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่
แผ่นละ 1,100 บาทค่ะ
1,100 บาท 4 แผ่น 4,400
ใช่ แล้วก็การติดตั้งแผ่น damp เนี่ยจะทำให้ตัวโครงสร้างเดิมของรถเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ใช่
ช่วยเสียงรบกวน จากภายนอกรถแล้วก็ยังเป็นการกั้นห้องให้กับตัวลำโพงเวลาลำโพงถ่ายทอดเสียงออกมาเนี่ยจะได้ไม่มีการ
ครับ
lost แล้วก็ไม่มีการสั่นคลานด้วย
ใช่ เสียงดีเลยเพราะจริงๆหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดเคยติดตามผมเคย damp เองในรถด้วย
โอ้จริงเหรอเก่งมาก
เค ยทำคลิป damp หลังคา
ค่ะ
แล้วก็ตัวพวกพื้นพวกอะไรเงี้ยในรถเรา damp หมดแล้ว
โอ
แล้วป้กติคือ damp เองอ่ะมันไม่ง่ายนะ
ใช่เพราะมันจะต้องค่อยๆรีดติดตั้งแผ่น
ใช่
damp แล้วคือจะให้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยเราต้องค่อยๆรีดแผ่น damp ให้มันเข้ากับตัวโครงรถแล้วคือรถมันไม่ได้เรียบมันจะต้องแบบมีโค้งมีอะไรต้องค่อย
ใช่ มันยากมาก แล้วมือนะมีแผลมีอะไรแน่นอนอยู่แล้วแต่อันนี้คือติดตั้งให้เลย
<laughs> ใช่รวมติดตั้งแล้วค่ะก็คือแผ่น damp 4ประตูติดตั้งให้เลย
โอ้โห 26,000 บาทเครื่องเสียงพร้อมแผ่น damp
ถูกต้อง
นะครับถ้างั้นเดี๋ยวมีอีกหนึ่งคันที่แรกว่าจะไม่ถ่ายแต่ไม่ถ่ายไม่ได้เพราะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยเฮียซอซอแล้วก็พวกพี่ๆหลายคนซื้อมาใช้กันแล้ว
ค่ะ
Alphard Vellfire
อ๋อโอเค
นะครับมีหนึ่งคันเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Alphard Vellfire คันนี้เนี่ยทำอะไรไปบ้างไปครับนี่ครับแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ในรถของอันนี้เป็น
ค่ะ ค่ะ
Alphard หรือ Vellfire
Vellfire ค่ะ
Vellfire นะครับซึ่งดูจอก่อน อลังการงานสร้าง
แสดง
นะครับคือในทุกตำแหน่งของ
<laughs> ค่ะ
ผู้นั่งเนี่ยจะมีจอเป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะ
นะครับ
อันนี้เหมาะเลยสำหรับใครที่เดินทางเป็นครอบครัวหรือว่าเดินทางที่มีผู้นั่งหลายท่านนะคะแล้วก็ต้องการดูรายการที่แยกจากกันแต่ละตัวเนี่ยสามารถแยกการใช้งานอย่างอิสระได้เลยค่ะก็แต่ละตัวก็สามารถเชื่อมต่อกับหูฟัง
ครับ ครับ ฮะ
บลูทูธก็ได้หรือว่าหูฟังมีสายก็ได้นะคะหรือว่าต้องการดูรายการเดียวกันก็
ครับ อ๋อ
connect ได้ด้วยเช่นกัน
ครับโอ้สุดยอดอ่ะแล้วก็เห็นบอกว่าเครื่องเสียงคันนี้เนี่ยทั้งคันอยู่มัน700,000โอ้โห
ค่ะ <laughs> คันนี้จัดเต็มนิดนึงค่ะ
คือทั้งเครื่องเสียงทั้งตัวจออย่างนี้รวมกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รุ่นนี้ใช้หน้าจอเป็นตัวท็อปของ Pioneer เลยนะคะ เป็นตระกูล 93 ใช่
คือตัวเดียวกับผม
มันไม่ใช่ตัว Pop Up มันจะเป็นตัวที่ติดตั้งกับรถ Vellfire Alphard แล้วก็ Fortuner ได้อย่างลงตัวเลย มันจะพอดีเลย
อ๋อที่บอกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งอันนี้ถูกกว่าด้วยเพราะว่าเป็นแบบว่าที่เป็น
ใช่ค่ะ
built-in เข้าไปเลย
ใช่ใช่ใช่
นะครับอ๋อ
มันก็จะถูกผลิตมาสำหรับรถประเภทนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
อย่างนี้ถ้าใครเป็น Alphard Vellfire Fortuner ไม่ต้องตัดดัดแปลงอะไรเลย
Fortuner ใช่
ลงบล็อกได้เลยอ๋ออย่างนี้คือง่ายเลยสำหรับใครใช้
ใช่ค่ะ
Fortuner เป็นรถรุ่นใหม่ๆนะก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วผมแอบเห็นด้านหลังผมเคยเข้าไปนั่งใน
ใช่ ค่ะ
Vellfire Alphard เนี่ยคือด้านหลังเขาจะไม่มีลำโพงแบบนี้
ใช่ค่ะ เราบิวขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็ออกแบบตัวตู้ของลำโพงเองเนี่ยให้ล้อไปกับตัวคอนโซลด้านหน้า
ครับ คือดูแล้วดูไม่ออกเลยว่าอันนี้เนี่ยคือเป็นงานที่บิวใหม่ขึ้นมาเรานึกว่าแบบนี้เป็นงานที่มาจากโรงงาน
บิวใหม่ <laughs> ค่ะ อืม
นะครับเฮ้ยคือแบบว่าคุมธีมกับด้านหน้ามากเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อย่างคันนี้ที่บอกว่า 700,000 คือ 700,000 เนี่ยหนักๆก็มาอยู่กับลำโพงแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ลำโพงแยกชิ้น 3 ทางคู่หน้าเนี่ยก็กินไปแล้ว 401,000
401,000
ใช่ ใช้เป็นของ Micro Precision รุ่นท็อปเลยก็คือรุ่น
ครับ
Z2 Micro Precision เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ชั้นนำจากเยอรมันเลยนะคะที่เขาพิถีพิถันในทุกๆขั้นตอนการผลิตเลยแล้วก็ตัวลำโพงเนี่ยเป็น
ครับ ครับ
handmade ด้วย ในการผลิตเนี่ยเขาวัดขนาดปริมาณของตัวกาวจะต้องแบบ precise มากๆ จะต้องแบบทุกอย่างจะต้องเป๊ะมากๆ
อ๋อ
ในการผลิต
ครับ
Z Studio แต่ละรุ่นเนี่ย
เพื่อให้ไม่มีการผิดเพี้ยนเลย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะครับตัวกลวยนี่อันนี้มันทำมาจากอะไรอ่ะ
ก็ตัวกรวยนะคะก็จะมีส่วนผสมของเปลือกหอยแล้วก็อลูมิเนียม เพื่อให้ตัวกรวยมีน้ำหนักเบาที่สุด แล้วก็ตอบสนองความถี่ได้รวดเร็วที่สุดด้วยค่ะ
คือกลวยแบบนี้เนี่ยเราไม่เคยเห็นจากลำโพงยี่ห้ออื่นเลย
อ่า
เห็นจากที่นี่ที่แรกแล้วก็คือหน้าตาของกลวยของลำโพงแต่ละข้างแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
มันเป็น handmade หมดเลย
ใช่ค่ะเป็น
นะ
signature ของเขาเลยค่ะ
ครับแล้วก็ดูการติดตั้งของเขาคือแบบว่าเป็นงานที่เนียนมากอันนี้คือสร้างขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ทำขึ้นมาใหม่เลย
ครับ
ออกแบบการติดตั้งลำโพงเป็นแบบเปิดหน้าลำโพงด้วยนะคะเวลาลำโพงถ่ายทอดเสียงออกมาก็จะเห็นได้ว่าแบบไม่มีการบดบัง
ครับ
ตัวตะแกรงเองก็ใช้เป็นตะแกรงรูปรังผึ้งที่มีขนาดใหญ่
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าคอนเซ็ปต์ในการติดตั้งนะคะ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีอลูมิเนียม
ครับ
ตกแต่งให้ดูล้อไปกับตัวคอนโซลทางด้านหน้าก็จะล้อกันตั้งแต่ส่วนตรงกลางของคอนโซลล้อลงมาถึงบริเวณด้านข้างของแผงประตูเลยค่ะ
ครับ ชุดหน้านะชุดหน้าเนี่ยตัวลำโพงก็ปาไป
อืม
401,000 นะครับตัวจออีก
<laughs>
30,000 นะครับนี่แล้วก็จะมีลำโพงตรงกลางอันนี้เป็นลำโพงคู่หน้าสำหรับคนนั่งด้านหลัง
ค่ะ ใช่ค่ะบริเวณในโซนของตรงกลางเราใช้เป็นของ
นะครับ
Micro Precision รุ่น Series 7 tweeter ติดตั้งบริเวณแผงประตูทางด้านบนค่ะ
นะครับ
แล้วก็มุมองศาของ tweeter เนี่ยเราก็เน้นปรับมุมองศาให้เข้าหาหูผู้ฟัง เวลาลำโพงถ่ายทอดเสียงออกมาก็จะได้ถ่ายทอดเสียงออกมาได้ดีที่สุดด้วยค่ะ
ครับ แล้วก็ชุดหลังนี่มันเป็นรุ่นไหนนะครับ
เป็นของ Micro Precision Series 3 เป็นรุ่นเริ่มต้นค่ะเวลาเรานั่งฟังอยู่ในรถเนี่ยก็จะเหมือนแบบ
ครับ
mini theater เลยก็คือเราจำลองเวลาแบบเราไปดูในโรงหนัง
เหมือนโรงหนังเลย
ใช่เสียงโอบรอบเราเลย
ใช่ นะครับมี power amp ทั้งหมดกี่ตัวครับ
แอมป์ทั้งหมด 3 ตัวค่ะติดตั้งใต้เบาะใช่ค่ะ
3 ตัว อ๋อนะครับแล้วซับวูฟเฟอร์
ซับวูเฟอร์ด้านหลังเลยเป็น sub 10 นิ้ว
อันนี้เป็น sub 10 นิ้วอ๋อก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นระบบเต็มระบบเหมือนกันเขาเรียก
ค่ะ อีตู้ ค่ะ
full system
ค่ะ
นะครับโอ้โอเค 700,000 นะครับสุดยอดมากๆก็อย่างที่บอกวันนี้จริงๆเราพามาเนี่ยมีทุกระบบเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นระบบตั้งแต่หลักหมื่นนะครับหลักแสนจนอันนี้เนี่ยเหยียบล้านเราก็พามาดูนะครับก็สำหรับใครมีงบประมาณเท่าไหร่สำหรับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
Rocket Sound เนี่ยจริงๆไม่ได้เลือกลูกค้า
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เน้นเฉพาะหลักแสนอย่างเดียวหลักหมื่นก็มีแล้วก็เริ่มต้นอย่างที่เราเห็นกับในตัว Dmax
ค่ะ
นะครับ 39,900 ครบเซตมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากที่จะเข้ามาที่
ค่ะ
Rocket Sound ครับมายังไงครับ
ค่ะ ก็ที่นี่ที่เรา Rocket Sound นะคะ อยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษก36 ค่ะหรือว่าหากใครต้องการแบบสอบถามเข้ามาก็สามารถสอบถามเข้ามาที่ช่องทางออนไลน์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line @SI Rocket Sound หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทาง YouTube Rocket Sound Channel ได้ด้วย แล้วก็พิเศษมาก
นะครับ
ๆ เลยไปปีนี้ต้องบอกว่าแบบเป็นโปรที่เราร่วมกับ Pioneer จัดหนักแจกหนักมาก ๆ เลย
ฮะ
แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการร่วมโครงการช็อปดีมีคืนนะคะก็สามารถนำใบเสร็จไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง
ครับ
30,000 บาทได้ค่ะ
อ๋ออย่างคันตะกี้เนี่ย 39,900 บาท
อ่า
ก็สามารถเอาไปใช้ได้เต็มเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อหรือว่าถ้าเกิดใครทำแพงมากไปกว่านั้นก็เอา 30,000 ไปลดภาษีได้
ใช่ค่ะ ก็คือสามารถลดหย่อนสูงสุดได้
นะครับ
30,000 บาท Shopee มีคุณ
นะครับโหจริงๆโปรโมชั่นมันเยอะมากๆ และแถมยังได้ไปใช้โปรในส่วนของลดหย่อนภาษีอีก
ลดหย่อนได้ด้วย ใช่ค่ะ
นะครับก็สามารถติดตามได้นะ แล้วก็ผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าหลังจากที่เข้ามาที่นี่แล้ว หลังจากนี้ก็คงต้องเอารถของตัวเองมาใช้บริการที่นี่บ่อยๆแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนเราเคยคิดว่าแพงเราก็ไม่กล้าเข้ามา
ค่ะ
พอเข้ามารอบนี้เสร็จเฮ้ยไม่ใช่แล้วนะครับ
ค่ะ จริงๆที่เรา Rocket Sound เนี่ยแบบทุกๆ เรื่องเลยในเรื่องของความบันเทิงในรถยนต์ไม่ได้ในเรื่องของเสียงเพลงเท่านั้นนะคะ
ครับ
ในเรื่องของความปลอดภัยกล้องบันทึกที่บันทึกภาพด้วยคมชัดทางด้านหน้าด้านหลังเราก็มี
อืม อ๋อ
หรือว่าใครต้องการกล้องถอยหลังที่สามารถแสดงภาพได้สมจริงไม่หลอกนะคะ
ครับ
เราก็มีด้วยก็คือครบในเรื่องของความบันเทิงในรถยนต์เลยมีคำถามอะไรก็อยากให้ปรึกษาเข้าโทรเข้ามาหาได้เลยค่ะ
อืม อืม โอเค ได้ครับขอเบอร์อีกทีหนึ่ง
027929999 ค่ะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่
โอเค
9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะ
โอเคนะครับไว้เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมอาจจะขอมาเจาะรถคันอื่นๆบ้าง
ค่ะ ยินดีมาก ๆเลยค่ะขอบคุณมากเลย
นะครับไว้เจอกันวันนี้ต้องขอบคุณนัตตี้มากครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพี่เอ็ม
เป็นผู้หญิงที่แบบว่ามีความแน่นมีความรู้เรื่องเครื่องเสียงเยอะมากนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับเราสองคนลากันไปก่อน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปถัดไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ